สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้อังคารที่ 19 พฤศจิกายนครับ 2567 นะครับมาก็ เดือนพฤศจิกายนนะ เดือนรองสุดท้ายของปี 67 ก็เข้ามา เกือบค่อนเดือนแล้วนะ อีกแป๊บเดียวก็จะเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะครับ อดใจรออีก ไม่กี่วัน นะวันนี้วันอังคารเดี๋ยววันเสาร์นะครับ Arsenal เราจะกลับมาเตะแล้วนะหลังจากที่หยุดพักไป2อาทิตย์โอ้โหแฟนบอลบ่นกันเลยเหงาหงอยเหมือนขาดอะไรไปอย่าง นะเหงาหงอยเศร้าส้อยไม่ว่าจะมีบอลทีมชาติมาให้แบบพอให้ได้หายคันแต่มันก็กลับคันยิ่งขึ้น <laughs> อาการคัน นะเราเข้าใจแหละแฟนบอลเวลาไม่เจอไม่ได้ ทีมรักอะกำลังติดตามทีมรักอยู่ๆหายไปเลย ไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะมีข่าวมาให้ฟังแล้วก็ ใครที่บอกว่าปีนี้หมดลุ้นแล้วตามหลังจ่าฝูง9แต้ม <laughs> ใช่ไหม9แต้มเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกแล้วก็จะมาเล่าถึงมีอยู่ปีนึงเราถูกทิ้ง11แต้ม <laughs> ถูกทิ้ง11แต้ม แต่กลับมาคว้าแชมป์ได้อันแน่ปีไหนแอบใส่เสื้อให้โชว์ดูเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ฝากขอบพระคุณนะครับพี่น้องเมื่อวานนี้ก็อุดหนุนกันมานะพี่ประทีปนะครับหมึกแก้วคลาสสิกของที่ฮวยนะ หมึกแก้วเกรด A เลยนะครับที่ผ่านการวิธีทำความสะอาดนะครับไม่ใส่สารปรุงแต่งแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดตรงนี้แหละสำคัญนะจะอยู่ได้ประมาณ3เดือนนะครับแล้วก็ มั่นใจเปิดแล้วปุ๊บแม่เกลี้ยงเลยนะ แน่นๆนะครับขนาด100กรัมเนี่ยแน่นๆขนาดนี้พร้อมน้ำจิ้มนะ320ส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ถ้าสั่ง3กล่องก็คิดเพียงแค่กล่องละ300บาทส่งทั่วไทยก็ฝากขอบคุณด้วยละกันที่สนับสนุนที่ห้วยกันมาตลอดนะครับอ้าวมีข่าวแจ้งเดี๋ยววันเสาร์นี้ไปเจอกัน ไปเจอกันที่ไหนไปดูใน Facebook ปักไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน Facebook กฤตภาสเดี๋ยววันนี้นะครับ KRITTAPAS ครับ TDIEWVANICH ฝากปักไว้แล้วนะให้ดูเป็น ตัวอย่างแล้วกันนะครับสถานที่นี่ตรงนี้นี่พี่น้องที่อยู่ละแวก รามอินทราเลียบด่วนอะไรพวกนี้มากันได้ครับไม่ไกลนะแล้วก็มีรถไฟฟ้าก็มาลงได้ด้วย Hope and Hope Craft Bar รามอินทรานะครับแหมฟังชื่ออีกครั้งหนึ่งเป็นร้าน Hope and Hope Craft Bar รามอินทรานะจะเป็นการแข่งขันโดยเพจของคุณติตี้ Arsenal นะครับนะเขาจัดแล้วก็ ค่าบัตรเข้างานถูกมาก100 บาทนะแล้วก็เข้าไปส่งกำลังใจกันครับเป็นแมตช์ที่เราเปิดบ้านเจอกับ Nottingham Forest นะซึ่งจะเตะ4 ทุ่มใช่ไหม4 ทุ่มกว่าใช่ไหมแต่ว่างานจะเริ่มประมาณ1 ทุ่มไปพูดคุยกันนะครับตามภาษาคนที่เป็นแฟน Arsenal เช่นกันและเดี๋ยวผมไปด้วย นะก็จะไปเจอกันพี่น้องคนไหนไปก็เข้าไปที่เพจได้ครับหรือจะไปที่เพจของร้านเลยแล้วก็ไปลงทะเบียน นะครับไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยไม่มีการไปนั่นเข้าหน้างานนะต้องเป็นการลงทะเบียนจัดสรรล่วงหน้ารีบเลยเพราะวันนี้วันอังคารละเดี๋ยวพอพื้นที่เต็มและเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าจะเสียดายนะไปเจอกันครับในพลพรรคในวันที่ เราต้องการชัยชนะครับไปส่งกำลังใจให้กับทีมนะแล้วก็ เจอกับทีมที่ถ้าเผื่อย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนอาจจะคิดว่าสบายสบาย <laughs> แต่ที่ไหนได้ครับ Nottingham Forest ตอนนี้มีแต้มมีอันดับโอ้โหน่ากลัวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องตามไปลุ้นกันนะครับสำหรับ แมตช์ที่เราจะ เตะกันในวัน เสาร์นี้นะครับตอนนี้ Nottingham Forest อยู่อันดับ 5 มี 19 แต้มเท่ากับเราเลย นะ19 แต้มเท่ากับเราครับลูกได้เสียเนี่ยน้อยกว่าเรา1ลูกเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโอ้โห พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงสำหรับแมตช์นี้นะอ่ะถ้าใครว่างครับละแวกนั้น ร้านจะอยู่ในประมาณเลยโรงพยาบาลนพรัตน์ไปนิดเดียว นะถ้านั่งรถไฟฟ้ามาก็มีสถานีลงแต่ผมจำไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดแล้วกันผมปักไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับงานจะเริ่ม1 ทุ่มนะ1 ทุ่มตรงวันเสาร์แล้วก็ไปพูดคุยกันมีของรางวัลด้วย นะก็เดี๋ยวมีกูรูอะไรหลายคนไปคุยกันไปนั่งถ่ายรูป แล้วถึงเวลาการแข่งขันก็ ไปช่วยกันส่งเสียงแหกปากเชียร์ Arsenal กันแล้วกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันหน้าวันเสาร์ที่ 23 นี้นะครับงานเริ่ม1 ทุ่มเข้าไปที่ Facebook ผมก็ได้นะไปเรียบแล้วก็ปักลิงก์การลงทะเบียนไว้เรียบร้อยการลงทะเบียนง่ายมากนิดเดียว นะเจอกันนะครับผม อ่ะ พูดถึงสถานการณ์เมื่อคืนก่อน นะเมื่อวานก่อน เมื่อคืนก่อนก็ได้ <laughs> ก็มี ในรายของยากุบคิวอนะครับยากุบคิวอลงแข่งเต็มเกมนะแต่ก็แพ้ไปแล้วก็ โชคดีแล้วก็สเปนเห็นไหมครับสเปนหลังจากที่เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้เขาพักตัวนะเดวิดไลย่าได้พักครับมิเกลเมริโนได้พักถือว่าเป็นข่าวดีของเราจริงๆนะหลังจากที่สเปนบุกไปชนะเดนมาร์กเรียบร้อยแล้วก็ทำให้นัดสุดท้ายของเขาเมื่อคืนนี้เล่นแบบสบายๆนะเล่นแบบถือว่าเอาตัวสำรองลงครับให้ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะก็เลยทำให้เมื่อวานนี้สเปนก็ชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป3-2ของเราได้พักเต็มที่เลยนะส่วนโปแลนด์ก็ ยาคุบก็ได้เล่นเต็มที่ครับเพราะฉะนั้นจะเหลืออีกอยู่อีกประมาณพี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้จะเตะนะครับ กับให้ยูเครนนะแล้วก็เป็นในรายของนักเตะบราซิล2คน นะครับแล้วก็คายฮาแวตน่าจะเตะคืนนี้นะครับจะเตะส่งท้ายก็เดี๋ยวตามลุ้นกันนะโดยเฉพาะ คายฮาแวตเนี่ยแหมถ้าเผื่อนั่นก็เป็นไปได้ก็ไม่ต้องลงกันเพราะเยอรมันก็เข้ารอบไปแล้วในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับส่วนในรายของบราซิลนะอันนั้นน่ะสำคัญคือต้องทำศึกหนัก กับอุรุกวัย <laughs> ทีมของโซเลสทีมของอะไรนะไอ้นูเนสนะนูเนสนะครับอุรุกวัยบราซิลกับอุรุกวัยโอ้โหเตะกันในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าถึงโอ้โหความหลังฝังแขนฝังหุ่นกัน ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งสำหรับ บราซิลที่จะเตะกับอุรุกวัยในการที่จะ ทำแต้มเพื่อจะการันตีการเข้ารอบโดยอัตโนมัติของโซนอเมริกาใต้นะอ่ะเมื่อวานนี้ครับหลังจากที่ พี่มิเกลอาร์เตต้ากับบอร์ดและตกลงไปด้วยนะไปด้วยไปพูดคุยกันเขาบอกว่า มีแต่ข่าวดีเขาบอกงี้มีแต่ข่าวดีแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอะไรออกมาเท่าไหร่นะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดออกมา มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสที่ ในรายของ CEO คนใหม่ก็พอจะมีแว่วๆรูปร่างคล้าตา อาจจะได้ใครเนี่ยก็ตอนนี้มีแว่วๆมานะครับก็ ตอนนี้ข่าวไปออกที่ว่ามีความสนใจในตัวของ คัมโปสนะครับหลุยส์แคมโปสซึ่งเป็น CEO ตอนนี้อยู่ปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เดี๋ยวสัญญาจะหมดฤดูกาลนี้อันนี้ข่าวก่อนนะ มีความสนใจนะเข้าใกล้ขยับแล้วเพราะตอนนี้คัมโปสผมไม่ดูก่อนตัวหลุยส์คัมโปส หลุยส์คัมโปสคือคนนี้ นะครับซึ่งตอนนี้อยู่เป็น CEO เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตอนนี้ จะหมดสัญญานะครับจะหมดสัญญาแล้วก็ ทางปารีสเป็นPSG กำลังจะต่อสัญญาแต่ว่าคัมโปสไม่ต่อสัญญาเพราะฉะนั้นตอนนี้ และมีข่าวด้วยว่าพี่มิเกลอาร์เตต้าเราเนี่ย ให้ความสนใจคนนี้จริงๆนะครับแคมโปสคือใครแคมโปสนี่คือคนที่พาโมนาโกแล้วก็ลิวนะพาทั้งโมนาโกพาทั้งลิวเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยนะครับแล้วก็ มี เขาเรียกว่ามีฝีไม้ลายมือในการจัดหาผู้เล่น นะในการจัดหาผู้เล่นแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของตัวเขาเองครับในการมองหานักเตะแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมล่ะเปเชเงินมันหนา <laughs> นึกออกว่า สรรหาผู้เล่นก็เงินมึงหนาไงโอ้โหมึงเซ็นเนย์มาร์มึงเซ็นเมสซี่ได้ก็แสดงว่าเงินพร้อมใช่ไหมเงินก็พร้อมจริงๆก็เดี๋ยวลองดูกันครับว่า คัมโปสอยากจะมาอาร์เซนอลไหมแล้วก็ตัวของอาร์เซนอลสนใจตัวของหลุยส์คัมโปสจริงๆหรือไม่เดี๋ยวว่ากันนะครับส่วนในรายของไอ้เจ้าหนูอีธานวานาลี่ครับตอนนี้หลังจากที่วันก่อนโชว์ฟอร์ม ให้กับทีมสิงโตคำรามชุดเล็กนะตอนนี้มีการประกาศนะครับว่าเดี๋ยวคงจะเร็วๆวันนี้จะมีประกาศการต่อสัญญา นะต่อสัญญาไอ้หนูวัย17 ปีครับอีธานฮัน <laughs> จาก MI6 นะครับจะกลายเป็นดาวรุ่ง การต่อสัญญาครั้งนี้ น่าจะทำให้กลายเป็นดาวรุ่ง ที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ไอ้เจ้าหนูอีธานเวนารี่ครับมีได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นะ 20,000 ปอนด์ก็ประมาณสักเท่าไหร่วะคิดเอาแล้วกันคูณ40 <laughs> คูณ40กว่านะก็นั้นก็ ผมว่าต่อดีแล้วเพราะว่าเจ้าหนูคนนี้มีของ นะมีของขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ต้าไม่รีบส่งอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน เด็กวัยรุ่นเนี่ยเด็กยุที่เข้ามาแบบเนี้ยที่เพิ่งขึ้นมา ถ้าปล่อยเร็วไปลงน้ำเร็วไปเนี่ยมีอาการช็อกน้ำหลายคนแล้ว กระดูกยังไม่แข็งเจอแบบ บอลระดับโหดรุ่นพี่ใหญ่ๆนะลงพรีเมียร์ลีกถ้าไม่แข็งจริงมีอาการช็อกน้ำนะครับ พี่ตาก็เลยค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย เล่น30นาทีมั่ง20นาทีมั่งแมตช์ที่เจอแบบเล็กๆก่อนลงไปเต็มๆหน่อยเนี่ยเขาเรียกว่าค่อยๆปล่อย ไม่รีบปล่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะช็อกน้ำนะครับหลายคนเสียผู้เสียคนมีแล้วนะเพราะนั้นก็เดี๋ยวจับตาดูกันครับว่าน่าจะต่อสัญญาแน่ๆแหละแล้วก็ตัวอีธานก็มีความสุขดีกับอาร์เซนอลนะครับเดี๋ยวเรารอฟังข่าวดีแล้วกันนะ อีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้มีข่าวหนาหู มากๆนะครับมีข่าวมาหนาหูมากๆ Daily Briefing นะครับ สื่อใหญ่ของทางนู้นเลยก็บอกระบุว่าตอนนี้ อาร์เซนอลมีความสนใจแล้วก็จับตามองดูศูนย์หน้า <laughs> ของจูเวนตุสนะครับ คู่รักเก่าไม่รู้จริงไม่จริงคู่รักเก่าไม่รู้คู่รักเก่าคู่รักใหม่ <laughs> ดูซานนะครับคนนี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังจับตามองดูอีกแล้วนะ ก็เป็นข่าวแล้วกันนะครับเป็นข่าวแล้วกันแล้วก็ข่าวนี้ก็มาจาก Daily Briefing ก็บอกว่านักเตะวัย 24 ปีคนนี้อยู่ในช่วงปีสุดท้ายของเขากับจูเวนตุสแล้ว นะครับ ตอนนี้ อาร์เซนอลเองกำลังมองหาโอกาสที่กำลังจะพูดคุยนะ กำลังจะพูดคุยกับ ทางดูซานอีกทีว่าจะเป็นยังไงครับเพราะตอนนี้ ตัวของยูเวนตุสยูเว่เองกำลังเจรจากำลังจะขยายสัญญานะครับแล้วก็แต่ว่าดูซานยังคงเฉยๆอยู่เพราะว่าตัวนักเตะเองอ่ะ ก็ต้องดูกันนะเพราะว่าบางทีมีแหล่งข่าวก็บอกนักเตะไม่อยากไปยังอยากอยู่กับจุ๊บอยู่แต่อีกสายนึงก็บอกอยากจะเปลี่ยนความท้าทายใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวต้องลองดูนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย นักเตะคนนี้ถือว่าฟอร์มกำลังดีในฤดูกาลนี้นะครับในการโชว์เซเรียอาลงไป16 12 นัดเฉพาะในการโชว์นะยิงไป6แล้วก็ลงในพรีเมียร์ใน UCL ลงไป4ยิงไป3นะถ้าจำไม่ผิดนะครับในลีกลงไป12ยิง6แล้วใน UCL ลง4ยิง3ก็ถือว่าผลงานกำลังโอเคอยู่นะตัวของดูซานย้ายมาร่วมทีม จูเวนตุสเมื่อปี 2022 นะครับแล้วก็ตอนนี้ลงไปให้กับจูเวนตุสได้ทั้งหมด117เกมยิงไป50ลูกนะครับเดี๋ยวก็ลองตามดูแล้วกันว่าเราจะ จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกว่าจริงจังสำหรับตัวของดูซานวาลาโฮวิชครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันอ่ะมาตามของข่าวพี่เลโนทอสซามั่ง เมื่อวานนี้หลังจากที่เล่นไปได้37นาทีถูกเปลี่ยนตัวออก นะหลายคนคงเห็นแล้วแล้วก็ผมลงภาพไปแล้วใน Facebook ข่าวล่าสุดนะครับเดี๋ยวรอเช็คฟิตนะเมื่อวานนี้บินกลับลอนดอนเลยนะครับแล้วก็ เช็ค ทีมแพทย์รายงานว่ามีอาการ กล้ามเนื้อเล็กน้อยก็ใช้คำว่ากล้ามเนื้อเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้มีอาการแบบ รุนแรงหนักหนาสาหัส แต่ไอ้คำว่าเล็กน้อยนี่แหละ มันต้องพักกี่วันต้องพักเป็นอาทิตย์หรือไม่นี่แหละคือคำถามนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องรอดูผมว่าน่าจะวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พุธน่าจะพฤหัสศุกร์พี่ต้าน่าจะให้สัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ถึงทั้งหลายๆเรื่องเลยทั้งเรื่องที่คุยมาจากอเมริกานะครับรวมถึงอาการอัปเดตอาการบาดเจ็บล่าสุดของนักเตะเรานะ ช่วงทีมชาติที่ผ่านมาครับแม่ง3เดือนนี้เรามีนักเตะเจ็บตลอด เจ็บตลอด ไล่ตั้งแต่กันยาเราเสียมาร์ตินเอเรนการ์ด แล้วก็คาราฟิโอลี่ เอเรนการ์ดกลับมาละแต่คาราฟิโอลี่ก็ยังไหม มีอาการอยู่ ตุลาเมื่อเดือนที่ผ่านมาแม่งเราก็เสียบูกโยซาก้าตอนนั้นนะก็มาร์ตี้ใช่ไหมที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ก็กลับมาทั้งสองคนโอเคฟิตซ้อมได้มาเดือนนี้แม่งเราเสียเรนโดทอสไซ เนี่ยมันจะเจออาการแบบนี้ตลอดเลยหลายคนก็บอกว่าโอ้ แต่ต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้มันเป็นธุรกิจ ยูฟ่าแม่งก็ต้องพยายามหาทัวร์นาเมนต์ให้มัน เอามาเอี่ยวอ่ะเอี่ยวนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยซึ่ง ถึงถามผมผมบอกว่าผมให้ความสำคัญกับ ยูโรถ้าเป็นของยุโรปนะยูโร qualify กับ World Cup qualify เท่านั้นจริงๆอันอื่นผมมีความรู้สึกว่าบอล ไม่ได้มีประโยชน์บางคนก็บอกว่าโอ้เขาจะต้องเป็นเส้นทางสำหรับ1 2 3 4ไปนู่นไปนี่นั่นก็ แต่นักเตะมันเหนื่อยไง แล้วก็มันเห็นผลแล้วไม่ใช่แค่ทีมเราอย่างเดียวนะหลายทีมก็มีประสบปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวลองตามดูกันนะครับว่าทอสซาแต่ว่าทางทีมแพทย์ก็บอกว่าไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ก็ใช้คำว่าบาดเจ็บมีอาการเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย ก็เดี๋ยวลุ้นกัน นะ 2-3 วันเนี้ยก็น่าจะมีข่าวมากยิ่งขึ้นนะครับ มาคุยถึงที่ผมโปรยหัวไว้ว่า หลายคนบอกว่าฤดูกาลนี้หลังจากที่เราถูกทิ้งไป9แต้ม เราตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่9แต้มนะครับแล้วก็ หลายคนยอมยกธงเลยเรา ไม่ได้แชมป์ 1,000,000% มีคนหลายคนพูดขนาดนี้นะครับ เราไม่ได้แชมป์แน่นอนแล้ว 1,000,000% เราคงจะไม่ได้ลุ้นอีกแล้วปีนี้ก็หนักหนาสาหัสกว่าปีที่แล้วเหนื่อยกว่าปีที่แล้วทำเต็มที่มาแล้วก็ได้รองแชมป์2ปีปีนี้คงจะไม่ได้อะไรอีกแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆครับซึ่ง ถามว่าผิดไหมเอาแบบตรงๆนะไม่ผิด ทุกท่านมีสิทธิ์คิดนะครับทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะท้อแท้สิ้นหวังทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะหงอยเหงา <laughs> มันเป็นเรื่องของมนุษย์จิตใจของมนุษย์อ่ะ มันยากจะหยั่งถึง <laughs> ถูกป่ะ ไม่สามารถไปบังคับใครได้เฮ้ยมึงต้องสู้ไม่ได้แต่ มันเป็นสิทธิ์ของส่วนบุคคลแต่สำหรับผม ผมผ่านวิกฤตแบบนี้มันเยอะมากพี่น้อง อยากจะบอก เยอะมากๆผ่านวิกฤตผ่านช่วงเลวร้ายผ่านช่วงตกต่ำของทีมผ่านมาเยอะมากๆเยอะจนมีความรู้สึกว่า <coughs> มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกฟุตบอลไปแล้ว โดยเฉพาะกับทีมรักของเรา เป็นเรื่องธรรมดาจริงๆครับ เราเคยคว้าแชมป์ FA คัพ 2-3 ปีติดแล้วโอ้โห นะ คว้าแชมป์ลีกเป็นว่าเล่นนะครับไร้พ่ายเราก็มีมาแล้วนะครับช่วงตกต่ำดำดิ่งก็มีมาแล้ว โอ้โหมันแบบมันสุดๆมาแล้วอ่ะแล้วก็ ถามผมในตอนเนี้ย เราถูกนำ9แต้มจริงแต่เชื่อไหม ย้อนกลับไปซึ่งมันก็อาจจะนานเนี่ยบางคนก็หลายคนยังไม่เกิดแต่ผมขอเล่าให้ฟังแล้วกันผมขอเล่าให้ฟัง นะว่า เราเคยถูกแมนยูทิ้งห่าง11แต้ม ช่วงเดียววันนี้เลย ช่วงพฤศจิกายนอย่างเงี้ยแข่งไป10 11นัด12นัดเนี่ย เป็นแบบนี้จริงๆในฤดูกาล1997 1998 ขออนุญาต ท่านที่ชอบฟังพวกนี้ก็ฟังได้ถ้าท่านรู้สึกว่าเบื่อแล้วไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันแต่ว่าอยากจะมาเล่าถึงบรรยากาศ ปีนั้นนะเป็นปีที่ Arsenal พี่ป๋าเวนเกอร์ทำทีมเป็นแบบเต็มตัวปีแรก นะครับแล้วก็นักเตะตอนนั้นก็ไม่ได้แบบโดดเด่นอะไรมากมายนะ ถือว่าแบบธรรมดาไม่ได้แบบแต่มีถือว่าเป็นสตาร์ช่วงนั้นก็เป็นนะแผงหลังตอนนั้นเรามีเดวิดซีแมนเป็นชุดปี 1997 1998 ประตูเป็นเดวิดซีแมนที่เรารู้จักกันดีครับแผงหลังใน back four นะลีดิกสันไนเจลวีเตอร์เบิร์นครับนะสตีฟโบโทนี่อาดัมนะประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีแพทริกวิเอล่ามีแพทริกวิเอล่านะครับมี เดวิดแพรต นะครับเดวิดแพรตตอนนั้นเก่งเลยนะครับแล้วก็มีป๋าเอียนไรท์นะมีนิโคลัสอาเนกามีเดนิสเบอร์แคมป์แล้วก็มีในลายของมาร์คโอเวอร์มานะครับมีคริสโตเฟอร์เลมาตินคีโอนเรพาเลอร์นะเอมานูเอลเปตีเนี่ยกิลกิมองดีพวกเนี้ยปีนั้นเนี่ยหลุยส์โบมัตเต้ถ้าใครจำได้ปีนั้นเนี่ย เราซื้อนักเตะนะพวกโอเวอร์มาเนี่ยเพิ่งเข้ามาเอมานูเอลเปตีเนี่ยเพิ่งเข้ามาตอนนั้นโอเวอร์มาย้ายมาจากอาแจกอีกแล้วไหมตอนนั้นย้ายมา7ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ตัวของเอมานูเอลเปตีย้ายมาจากโมนาโก 3.5 ล้านปอนด์ คู่เนี้ย นะคู่นี้มาพร้อมกันนะ มาพร้อมกันแล้วแม่งก็ไปพร้อมกันด้วยที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ มาพร้อมกันเลยมาปี 97 98 มามูลค่ารวมกันประมาณสัก10ล้านแต่ว่าพอขายได้เป็นแพ็คคู่นะ ขายไปให้กับบาร์ซ่า30กว่าล้าน เป็นแพ็คคู่ นะครับตอนนั้นเราเป็นอย่างนี้นะรูปร่างหน้าตาก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าเรามีดีที่กองหน้างานทั้งเอียนไรท์นะครับเดนิสเบิร์กแคมนิโคลัสอาเนกานะเลพาเลอร์เปอร์ตีวิเอล่าโอเวอร์มานะโอ้เนี่ยพวกเนี้ย ก็ถือว่าเป็นทีมที่ธรรมดาแต่ตอนนั้นเราต่อสู้กับพวกแมนยูนะต่อสู้กับพวกแมนยูได้แบบ ตอนนั้นต้องยอมรับว่าแมนยูเนี่ย เขาแบบ เป็นแชมป์มาแบบสุดๆเลยนะ คือ เราเป็นแชมป์ปีตอนนั้นก็คือชุดที่ไปบุกไปชนะแอนฟิลด์แล้วก็อีกปีหนึ่งแค่นั้นหลังจากนั้น 5-6 ปีเนี่ย แมนยูจะมาเป็นแชมป์ตลอดเลยนะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็ขับเคี่ยวกับแมนยูนี่แหละ พอถึงช่วงของประมาณพฤศจิกาประมาณเนี้ย เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันเลย ก็คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เตะยังไงก็ไม่ชนะ เตะยังไงก็ไม่ชนะอ่ะเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก ตุลาคม ในช่วงตุลาเนี่ยเราชนะบาร์ลี่ครับ 5-0 นะแต่หลังจากนั้นเนี่ย เตะยังไงก็ไม่ชนะเริ่มตั้งแต่16 ตุลาเนี่ย16 ตุลา เสมอคริสตัลพาเลซ26 ตุลานะครับเตะในบ้านเสมอแอสตันวิลล่า 0-0 นะ1 พฤศจิกาบุกไปเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้แกะเขาเหล็กแพ้ดาร์บี้ 3-0 แพ้ดาร์บี้ 3-0 แล้วก็ กลับมา วันที่ 9 เล่นในไฮบูรี่ครับชนะแมนยู 3-2 โอ้โหแมตช์นั้นก็คิดว่ามาแล้วชนะแมนยูเลยนะ 3-2 ชนะทีมคู่แข่งโดยตรงอ่ะ 3-2 แต่หลังจากนั้นออกไปเจอ นกเขาแมวครับเชฟฟิลด์เวนเดย์แพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์ 2-0 กลับมาในบ้านครับเจอลิเวอร์พูลเล่นที่ไฮบูรี่แพ้ลิเวอร์พูล 0-1 ออกไปเยือนนิวคาสเซิลนะชนะนิวคาสเซิล 1-0 นะครับแล้วก็ กลับมาเล่นในบ้านโอ้โหเจอแบ็กเบิร์นกล่าวว่าสบายแน่ เจอแบ็กเบิร์นยิงไป 3-1 นี่คือเหตุการณ์ช่วงประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 แมตช์ที่เราไม่ชนะเลย มีชนะมีหลุดมันชนะอยู่แมตช์สองแมตช์ทำให้คะแนนตอนนั้นนะครับ คะแนนณตอนนั้นเนี่ย แมนยูทิ้งเรา11แต้ม โอ้โหเป็นช่วงปลายปีที่แบบ ฉลองแบบไม่มีความสุขอ่ะ ฉลองแบบไม่ค่อย happy อ่ะน่ะค่อยไปผงกหัวได้ประมาณช่วงประมาณปลายปีในวันที่26ช่วงคริสต์มาสพอดีนะที่เราเริ่มชนะเลสเตอร์นะครับแล้วก็บุกไปเสมอสเปอร์ 1-1 แล้วทีนี้กลับมาชนะลีดยูไนเต็ดทีนี้เราก็เริ่มเข้าซีรีส์เลย นะเราก็เริ่มเข้าซีรีส์เลยช่วงมกราคมเนี่ย ช่วงมกราคมไปจนถึงจบฤดูกาลเนี่ยเกือบจบฤดูกาลเราไม่แพ้เลยและมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่วงระหว่างวันที่11มีนาคม ถึงวันที่3พฤษภาคม เป็น10นัดเต็มๆที่เราชนะรวดเลย เราชนะรวดเลยครับ สาเหตุที่ช่วงฤดูกาลนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ว่าช่วงกลางฤดูที่เราแพ้ติดๆกันนะเราเกิดนักเตะอาการบาดเจ็บ มีนักเตะเราบาดเจ็บครับแพทริกเวล่ามีอาการบาดเจ็บตัวของเอียไรมีอาการบาดเจ็บคล้ายๆแบบเนี้ยที่แบบเราขาดตัวสำคัญ ขาดตัวขับเคลื่อน นะแต่ก็ช่วยประคับประคองนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะ11แต้มพี่น้องคิดว่าเยอะไหมอ่ะ เยอะนะครับการถูกนำ11แต้มแล้วก็คนที่นำคือแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าเรารวบรวมพลัง นะโดยเฉพาะเป็นซีรีส์ในช่วงตั้งแต่ มีนาคมอ่ะเราชนะบุกชนะวิมเบิลดัน 1-0 บุกชนะแมนยูลูกนี้เกมนั้นน่ะสำคัญมากวันที่14มีนาคม วันที่เราบุกไปชนะแมนยูครับถึงโอลด์แทฟฟอร์ดเดี๋ยวลูกวันนั้นมาร์คโอมาเป็นคนยิง มาร์คโอมาเป็นคนยิงผมดูถ่ายทอดสดด้วยโอ้โห โคตรมัน นะหลังจากนั้นเราชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ 1-0 บุกไปชนะโบตัน 1-0 ชนะ นิวคาสเซิล 3-1 บุกไปชนะแบล็กเบิร์น 4-1 นะครับชนะวิมเบิลดัน 5-0 ชนะบาร์ลี่ 2-0 ชนะดาร์บี้ 1-0 บุกชนะเอเวอร์ตัน 4-0 นั่นก็เลยทำให้ ทิ้งขาดคะแนนขาดไปเลยนะทำให้วันนั้นปีนั้นเราจบ ด้วย 78 แต้ม 2 แมตช์สุดท้ายเราทิ้งแล้ว <laughs> เราทิ้งแล้วครับนะ แต้มมันขาดแล้วนะเราแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับแล้วก็คว้าแชมป์ในปีนั้นด้วย 78 แต้มแมนยูมี 77 แต้มคิดดูแล้วกันว่าช่วงแค่ประมาณธันวาที่เราตามหลัง 11 แต้ม นะตามหลัง 11 แต้มเราสามารถแซงเข้าไปได้เพราะฉะนั้น ผมบอกแล้วไงในโลกลูกหนัง มันมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทีมที่นำอยู่อาจจะมีอะไรทำเป็นปัจจัย นักเตะมีอาการบาดเจ็บฟอร์มหลุดพร้อมๆกันมันมีไม่มีทีมไหนหรอกครับที่แบบโชว์ฟอร์มได้ดีตลอด ของเราเห็นไหมปีก่อนนะโชว์ฟอร์มได้ดีดีมามือช่วงหนึ่งซุดพอซุดเสร็จปุ๊บกลับมาเหินเหินเหินดีๆช่วงของมกราที่เราไปดูไบกลับมาแล้วก็มีช่วงพลาดไปปลายอยู่ก็ทำให้หลุดแชมป์มันเป็นแบบนี้ตลอดนะเพราะนั้น สำหรับตัวผมนะ ผมยังคงคิดว่าปีนี้เราคงได้ลุ้นอยู่ใครจะหาว่าเพ้อเจ้อเพ้อฝัน แต่อย่าลืมครับผมอยู่ในเหตุการณ์พวกนี้มาเยอะมาก พี่น้องท่านไหนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันเดี๋ยวมาเม้นมาถึงบรรยากาศ แต่สิ่งที่ พวกเราไม่รู้ก็คือ การที่ผู้จัดการทีมและนักเตะ ผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยครับว่าพวกเขายังคงไม่ยอมแพ้ แน่นอน ไม่มีอาการยอมแพ้จากผู้จัดการทีมสตาฟโค้ชรวมถึงนักเตะของเราอย่างแน่นอน แต่ท่านท่านล่ะครับ <laughs> ท่านท่านล่ะครับ ท่านท่านยอมแพ้แล้วหรือยัง ยกแชมป์ให้ลิเวอร์พูลแล้วหรือยัง กลับไปคิด ไม่มีถูกไม่มีผิดมันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเคารพในการตัดสินใจเคารพในความคิดของท่านแต่สำหรับผม กูยังไม่ยอมแพ้โอเค <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะกันนะครับท่านใดสะดวกก็ฝากหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayด้วยนะครับขนาด100กรัม320 บาทส่งทั่วไทยถ้าสั่ง3กล่องคิดเป็นแค่กล่องละ300 บาทนะครับฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วก็อย่าลืมนะวันเสาร์นี้เราไปเจอกัน Hope and Hope Craft Bar นะครับที่รามอินทราปักไว้ได้เข้าไปเลยได้ดู ส่วนของหมึกแก้วก็ ทักมาที่ LINE นะครับ TONTCRAB มาพูดคุยกัน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมถามใจตัวเองครับคุณยอมแพ้แล้วหรือยัง <laughs> สวัสดีครับ